เรื่องเกาะกูดนี่เหมือนกันนะ เรื่องว้าแดงเนี่ยนะอ่ะ เรื่องว้านี่ ว้าไม่ใช่ประเทศ นะครับ เห็นไหมว้าคือ ส่วนหนึ่งของประเทศพม่า นะครับ ฉะนั้น ว้าบุกรุกแผ่นดินเรา ไม่ต้องเจรจา เตือน ให้เวลา ถ้ายังไม่ออกถล่มจบ แจ้งเจ้าของบ้านหน่อย ใช่ไหมครับว้าก็คือส่วนหนึ่งของประเทศพม่า หมูเด้งใช่ไหม จบ นะครับช่องที่มีความรู้ให้ไม่ฉอยไม่อยากฟังดังนั้นบล็อกถาวรครับแค่นั้นเอง นะครับ วันนี้นะครับว้าไม่ได้มีฐานะเป็นประเทศ ใช่ไหมเขาคือส่วนหนึ่งของพม่า เราเตือนเขา ว่า แจ้งมายังพม่าว่าวันนี้ คุณกำลังบุกรุกอธิปไตยของประเทศไทย เอายังไง ถ้าเขาบอกเขาไม่ทำอะไรให้เราจัดการได้เลยเขาถล่มเลยแค่นั้นนะ ว้ามันไม่ใช่ประเทศ สนใจกับมัน เป็นชนกลุ่มน้อย ซึ่งพม่าเองเขาก็เอือมมันนะ แก้ปัญหามันถูกจุดดิต้องเด็ดขาดดิ มึงจะไปเจรจากับว้านี่นะอีกแค่สมองส่วนไหนคิด อ่าโดนเตือนนะครับนะครับ คือวันนี้นะครับ การแก้ปัญหานะครับตั้งสติ นะครับ ตั้งสติ ว่าต้นเหตุเกิดจากอะไรถ้าเขาลุกล้ำประเทศอธิปไตยเราเราก็ดูว่าเขาคือใคร ถ้าเขามีสถานะเป็นประเทศ เราก็คุยกับเขาว่าอันนี้ไม่ถูกต้อง เมื่อเราเคยมีข้อพิพาทกับมาเลเราก็คุยเขาก็จบเนี่ย เพราะว่ามาเลก็เคยถมลำน้ำล้ำดินอธิปไตยดินแดนเราใช่ไหมทำให้คลองแคบลงอ่ะเราก็เตือนเขาเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะมันทำให้เราเสียอธิปไตยเขาก็ยอมขุดดินออกเห็นไหมครับ คือการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี เราต้องรู้เรากำลังคุยกับใคร นะครับ หรือแม้กระทั่งกรณีการไปคุยกับโจรใต้เนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะคุยเลยนะครับ เพราะโจรใต้ไม่มีตัวตนไม่มีสถานะใดๆรับรองไปคุยได้ไง ใช้สมองส่วนไหนคิดไอ้คนที่ไปคุยกับโจรใต้เนี่ย มึงไปยกระดับให้เขาเฉยเลยนะให้เขามีตัวตนนั้นที่เขาไม่มีตัวตน เห็นวิธีการคิดหรือยังว่าการเอาคนที่ไม่มีความรู้นะ คนที่เติบโตว่าเส้นสายมันไม่มีสมองแล้วครับแต่ผมนี่เติบโตจากการที่ไต่เต้าด้วยความรู้ความสามารถนะผมไม่มีเส้นนะผมเด็กบ้านนอกเท่านั้นเองครับแล้วผมทำงานกับบริษัทฝรั่งถ้าผมไม่เก่งมันไล่ผมออกครับ แต่วันนี้นักการเมืองไทยข้าราชการไทยหลายคนมันเติบโตเพราะเส้นสายไงครับ พวกนี้ไม่ได้พกสมองมาเรื่องง่ายๆยังแก้ปัญหาไม่ได้เลย วันนี้ผมเห็นไอ้คนที่ไปคุยกับโจรใต้นะเที่ยวเดินสายออกทีวีไม่รู้กี่ช่อง คนที่ไปคุยกับโจรใต้นะ คุณต้องใช้สมองดูดิเลย ใช่ไหมครับ โจรใต้นี่นะครับเขาไม่มีตัวตน ดังนั้นเขาไม่ควรจะมีตัวตนเราไม่ควรให้ราคา จะกวาดล้างก็กวาดล้าง แต่ไม่ใช่ไปยกระดับให้เขา มึงแต่งตั้งใครไปดูแลภาคใต้วะแล้วมึงไปคุยกับโจรใต้นี่นะ ว้ากันมึงไงจะไปคุยกับว้าคุยกับเขาทำไมเขาเป็นใครเล่า สถานโดยสารภาพเขาไม่มีตัวตนนะครับเขาเป็นเพียงแค่ชนกลุ่มนึงเองก็เหมือนในประเทศไทยมีคนมอญมีคน ใช่ไหม ดังนั้นไม่ได้คนมอญในประเทศไทยไป แล้วใครจะมาคุยคนมอญในประเทศไทยล่ะ ในไทยก็มีไม่รู้กี่เชื้อชาติ เออ ดังนั้นคุณจะคุยคุณต้องคุยคนที่มันมีสถานภาพเสมอกัน ไม่ใช่ไปคุยคนที่ไม่ไม่มีตัวตนมึงก็ยกให้เขามาเทียบเท่ามึงเนี่ยนะมึงใช้สมองส่วนไหนคิดกันวะ ไปคุยกับจีนไปคุยทำไมกับจีนล่ะครับ ว้า ไม่ได้คนของจีน ไปคุยกับจีนว่ามึงไปใส่ร้ายจีนนะ จีนบอกเอ้านี่มึงกำลังกล่าวหากูเหรอว่าจะอยู่เบื้องหลังว้านะ เรามีวิธีการต้องไม่รู้กี่วิธีการ วันนี้เราแจ้งไปที่พม่า แล้วก็แจ้งไปที่ว้าว่าเฮ้ยถอนออกไป ให้เวลาสามวันนะไม่ถอนก็ถล่ม ต้องถามพม่าว่าใช่ไหม ลุกดินแดนเราใช่ไหมถ้าเขายอมรับลุกดินแดนเอางั้นก็เอาคุณคนคุณออกไปถ้าเขาไม่ยอมรับถล่ม จบ ผู้นำมันต้องเด็ดขาดแบบนี้ดิมัน คุณยอมให้ชนกลุ่มน้อยรังแกเนี่ยนะ คุณเป็นประเทศไทยที่มีกองทัพใหญ่อันดับยี่สิบกว่าๆของโลกเนี่ยนะ เออ โอ้ตายแล้ว ผมเติบโตมาจากอาชีพนักบริหารครับ ฉะนั้นปัญหาผมต้องดูว่าปัญหาคืออะไรก่อน แล้วแก้มันตรงจุด เออ เพื่ออะไรอย่างน้อยเขารู้เฮ้ยเราของจริงนะวันนี้ไม่มีใครก็กลัวมึงแล้วนี่เพราะแม่งอะไรก็หน่อมแนมหน่อมแนมทุกเรื่องอ่ะ วันนี้ผู้นำประเทศต้องพาเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่พาประเทศเราตกต่ำทุกวันนี้ศักดิ์ศรีไม่เหลือ ทำตัวกระจอกงอกง่อย เออ บริหารอะไรผมยังไม่เห็นบริหารเลยอย่างแจกเงินอย่างเดียว เออใช่ไหม วิธีแก้ปัญหามันต้องแก้แบบนักบริหารนี่ครับคุณเอาคนไม่ใช่นักบริหารมาบริหารก็ชิบหายนี่เอานักการเมืองมาบริหารก็เป็นแบบนี้นะ นะ อ่าอีกเรื่องต่อไปครับเรื่องว้าพูดแล้วนะ เรื่องก่อกูดก็เหมือนกัน เออ ก่อกูดนี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบขายชาติอ่ะ ชัดเจนว่าขายชาติ การที่เขามาขีดเส้นนะ ลากผ่านเกาะกูนี่โอ้โหเป็นกูเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เลยเนี่ยเฮ้ยมึงกำลังเอาตีรูปหน้าหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้นะครับ เขตแดนนะครับ มึงแม่งชายทะเลมึงห่างมาไม่รู้กี่โลมึงมาขีดเส้นลากทับเกาะกูเนี่ยนะ <laughs> ไม่ต้องคุย ไอ้คนที่ไปคุยเขาเนี่ยมึงต้องเป็นควายไม่ใช่คนนะ เออ กูไม่มีทางยอมแล้วเชื่อคนไทยมันก็ไม่มีใครยอมลบก็คือลบนะ มีคนไทยยอมไม่จะเสียเกาะกูดไปคุณยอมไหมแค่นี้พอเรื่องนี้นะไม่ต้องถามเลยครับ แต่การที่มึงไม่สู้นี่สิ กูผิดหวัง บ้านเรามีคนมาบุกบ้านเราอ่ะ ไม่ต้องถามญาติพี่น้องเฮ้ยเนี่ยมันกำลังทุบรั้วเราอยู่เนี่ย ไม่มีใครยอมหรอกครับ ในเมื่อเรามั่นใจนี่คือบ้านเราคนมาทุบรั้วคุณคุณยอมเหรอ ไม่ถามเฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะเฮ้ยก็ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวมีคนมาทุบรั้วบ้านผมนี่ ผมสั่งไอ้ไอ้ยี่มันกำลังทุบรั้วบ้านลุย แต่นี่มึงให้เขาขีดเส้นผ่านเกาะมึงนี่นะ แล้วมึงยังไม่ยอมรับอีกนะ โอ้โห ไอสัตว์นี่ขายชาติ เออฉะนั้นวันนี้จะเลือกใครเป็นผู้นำดูคนด้วยนะ เราผมมีคนในบ้านผมเนี่ย แม่งผมมีปลูกมะม่วงไปต้นหนึ่ง แม่งตกลงมาข้างบ้านเฮ้ยเดี๋ยวช่วยเก็บมะม่วงเราไปแบ่งขายแบ่งครึ่งกันโดนกระทืบแน่ มะม่วงบ้านกูเนี่ยมึงไปชวนข้างบ้านมาช่วยกันเก็บเนี่ยนะเฮ้ยแล้วเอาไปขายแบ่งคนละครึ่งเนี่ยนะเฮ้ย โอ้ ไม่ต้องคุยเลยเรื่องพวกนี้ แสดงว่านี่ขายชาติ อ่ะดูอ่ะดูคุณว่าวิสัยทัศน์ผมเหนือกว่าแม่งไหม เออ คุณกับเรวัตใครขี้โม้กันพ่อมึงไง พ่อมึงอ่ะ เฮ้ยกูประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ชีวิตมึงมีอะไรเทียบกูได้เปล่าแค่นี้พอ งั้นอย่าพูดแบบนี้ คนเรานะถ้าไม่มีจริงไม่กล้าโม้แบบนี้แล้วกูคุยไม่ได้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย นะคนติดตามตอนนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะ ถ้าไม่มีดีจะคนมาติดตามจะมาฟังเหรอเมื่อกี้คนขึ้นกับ สองพัน ไม่เห็นนะ ตรงไหนโม้ว่ามา ตรงไหนที่โม้ว่ามา ตรงไหนที่ไม่มีเหตุผลว่ามา เที่ยวไปแขวะเขาเฮ้ยถ้ามึงฟังช่องกูไม่มีความสุขกดออกไปสิ มึงจะมาแขวะทำไมอ่ะ กูเจ๋งไง กูเป็นคนยโสไง เออกูมั่นใจตัวกูเองไง ชีวิตกูไม่เคยขอใครแดก เพราะกูประสบความสำเร็จในชีวิตไงทำไมกูยิงยโสพยองแบบนี้ไง เออ กูมีดีไงกูถึงอวดไงกูไม่ได้โม้กูอวดกูยอมรับกูเป็นคนอวดดีเพราะกูมีดีให้อวด แต่มึงไม่มีดีให้อวดอย่าอิจฉาดิถ้าฟังก็ทุกข์อย่าฟัง เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนโค้กกูก่อน คนเราอ่ะ เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาถึงกล้าที่จะโม้ แต่พวกที่แม่งชีวิตล้มเหลวอ่ะคอยแขวะชาวบ้านไม่มีประโยชน์หรอกชีวิตมึงมีอะไรเหนือกูมั่งมึงไปส่องกระจกดูหนังหน้ามึงดิมึงมีอะไรเหนือกูมั่งแล้วมาอวดให้กูดูหน่อย เออ เห็ <laughs> นป่ะกูไม่ประสบความสำเร็จชีวิตไงวันนี้ดูไอ้กูเกษียณในอายุสี่สิบสามอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน กูอายุสี่สิบสามกูไม่ต้องทำงานแล้วกูลาออกจากการชีวิตเป็นลูกจ้างแล้วกูเป็นเจ้านายตัวเองแล้ว เออกูถึงกล้าโม้ไงกูเจ๋งไง สัตว์คนเราแม่งประสบความสำเร็จตั้งแต่กูตั้งปณิธานแล้วนะ กูกลับจากนอกเนี่ยกูจะต้องรวย กูจะไม่ยอมเกษียณตอนหกสิบกูต้องการเกษียณให้เร็วที่สุดเพื่อกูจะได้มีเวลาเที่ยวเยอะๆยังไงเจ๋งป่ะ ทำไมกูต้องเกษียณหกสิบเนี่ย แล้วตอนหกสิบเกิดกูเดินไม่ไหวอะไรเหี้ยกูก็เสียโอกาสชีวิตเลยใช่ไหมกูเกิดมาเพื่อมีความสุขกูไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน มึงจะทำงานนักหนาใช่ไหมเออทำเสร็จว่างมีตังค์แล้วก็รีบใช้ดิ วันนี้ผมก็บอกลูกเมียไว้ ผมยกทุกอย่างให้พวกคุณหมดไปแล้วนะผมไม่เอาแล้วละ ตอนนี้ผมจะเที่ยวอย่างเดียว เออ <laughs> เจ๋งเปล่ากูว่าเจ๋งอยู่แล้ว กูจะทำงานอะไรเพื่ออะไรอ่ะ วันนี้สิ่งที่กูจะรักษามากที่สุดไม่ใช่สมบัตินะ กูรักษาความเป็นคนยโสของกูเนี่ยกูเนี่ยคือมาร์คพิทบูลผู้ยโส คนเดียวกับบ้านเดียวกับบ้านกับเปาบุญจิ้น กูตายไปแล้วบ้านกูก็เป็นของชนอื่นลูกเมียก็เป็นของคนอื่นไปหมดแล้ว รถเลิกก็เป็นของคนอื่นไปแล้วแต่สิ่งเดียวที่ไม่มีใครเอาไปจากกูได้คือคำว่ามาร์คพิทบูลมึงจำไว้ฉะนั้นกูจะรักษานี่ไว้สู่ชีวิตแล้วกูจะไม่ยอมให้ชื่อมาร์คพิทบูลด่างพร้อย กูอยากคนพูดถึงโอ้ยสมัยก่อนประเทศไทยนะกูอยากเป็นแบบเปาบุญจิ้นที่วันนี้ตายไปต้องนานแล้วคนก็ยังพูดถึงเปาบุญจิ้นเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ คนพูดถึงกวนอูที่เป็นคนที่คนที่ซื่อสัตย์ เป็นนักรบที่เก่งกาจและมีความสุขคนพูดถึงขงเบ้ง กูอยากเป็นแบบนั้นโว้ย กูอยากไปพูดไอ้มาร์กเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความตรงไปตรงมา นี่คือคำสาบานพี่น้อง ผมจะไม่ยอมให้ชื่อเสียงผมด่างพร้อย เพราะนี่คือสิ่งที่มีค่าอยู่ตระกูลผมแม่งเกิดมาจากตระกูลที่โคตรต่ำต้อย ครอบครัวผมถูกตัดออกจากกองมรดก แม่ผมออกจากบ้านมาด้วยตัวแต่ตัวพ่อผมก็ถูกขับออกจากตระกูล ชีวิตไม่มีอะไรหอบลูกจับผมใส่ตะกร้ามานะผมเติบโตที่ชายแดน ผมไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ผมคือมาร์คพิทบูลที่คนรู้จักทั้งประเทศ อันนี้เลยคือโคตรมีค่าเลย เดี๋ยวจะบอกลูกพ่อตายแล้วทำอนุสาวรีย์พ่อหน่อยตั้งไว้หน้าสนามหญ้าได้ไหม คุณว่านี่เลยคือสิ่งที่ผม ภูมิใจที่สุด ผมไม่ต้องคิดว่าอะไรจะมีค่านี่มึงมีเงินพันล้านมึงก็เป็นมาร์คพิทบูลไม่ได้นะเว้ย จะเป็นมาร์คพิทบูลได้มันต้องบ้า วันนี้ผมไม่สนนะใครกวนตีนบวกแม่งหมดอ่ะ ทำไมกูต้องกลัวมึงอ่ะ เออ เห็นไหม ดังนั้นถ้ามึงไม่รู้จักกูอย่าแซวขอร้อง เพราะกูจะโม้เยอะกว่าเดิม <laughs> สะใจเฮ้ยเฮ้ยเกิดมาเพื่อมีความสุขให้คนอิจฉากูไม่ได้มีหน้าที่อิจฉาใคร ผมอยากวันหนึ่งผมตายไปแล้วเนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีคนพูดโหสมัยก่อนนะแม่งหมาพิทบูลนี่แม่งไอ้นี่มันบ้ามันเพี้ยน แต่มันไม่เคยทรยศชาติ มันซื่อสัตย์มันรักชาติ มันยิงทรนงในศักดิ์ศรี มันไม่ยอมเป็นหมาอะไรเงี้ย นี่มึงรู้ว่านี่กูอยากได้ที่สุดเลยในชีวิตกูเนี่ยวันนี้กูมาถึงจุดนี้แล้วกูอยู่ไม่กี่ปีกูก็ตายแล้วแต่กูจะไม่ยอมให้ชื่อมาร์คพิทบูลกูด่างพร้อย เออไง นะจำไว้นี่แหละนั้นอย่าทะลึ่งกับกูกูเป็นคนแบบนี้แหละ